ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆวันนี้เช้านี้นะคะ ก็คือเช้าของวันอังคารนะคะเนาะ นาคก็มานำเสนอนะคะ ก็คือกระเป๋าแฟชั่นนะคะเนาะก็คือ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะเพื่อนๆพี่วันนี้ที่นาคจะเอามาให้ได้ชมนะคะนะคะ อันนี้นะคะ พอดีนาคไม่ได้เอาโต๊ะออกมาด้านนอกนะคะเนาะเนี่ยค่ะ ก็จะมีรุ่นนี้ รุ่นนี้ แล้วก็รุ่นนี้ คือรุ่นนี้จะเป็นรุ่น จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นรุ่นเดียวกันนะคะเนาะแต่คือคนละสีนะคะ อันนี้คือจะเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆพี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่า เหลืองอ่อนๆนะคะ เหลืองอ่อนๆ อันนี้นะคะ ใช่ไหมเอ่ย เหลือง เหลืองแบบเข้มๆนะคะ เพื่อนๆพี่เหลืองเข้มๆนะคะเนาะ ตามรูปนะคะ เนี่ยค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนาคจะแกะให้ดูแบบใบหนึ่งนะคะเนาะเดี๋ยวนาคจะแกะให้ดูแบบใบหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสี อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสีนะคะเพื่อนๆพี่ๆแล้วที่นาคหิ้วอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือรุ่นนี้นะคะนาคเคยลงไปแล้วเนาะ แต่ อันนั้นจะเป็น ใช่ไหมเอ่ยนาคเคยลงไปอย่างนาคไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นนี้ ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆพี่แล้วก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คือรุ่นนี้จะมีสามสีเนี่ยค่ะ รุ่นนี้จะมีสามสีนะคะ สีแดงชมพูแล้วก็เหลืองแต่นาคจะแกะ สีแดงให้ดูดีกว่านะคะเนาะ จะแกะให้ดู หนึ่งใบนะคะ เพราะว่าคือด้านในเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆพี่เดี๋ยวนะคะ คือนาคไม่ได้เอาโต๊ะสูงออกมาด้วยนะคะ อันนี้นาคก็ออกมา อัดคลิปหน้าร้านนะคะ เพราะว่าข้างในคือยังไม่ได้ติดไฟนะคะ มันจะมืดนิดนึงนะคะนาคก็เลย หาแสงนะคะ <laughs> เพื่อว่า จะได้ดูสีกระเป๋าคือหลากหลายนะคะเนาะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแฟชั่นนะคะที่ น่าใช้มากๆนะคะ ผู้หญิงผู้หญิงนะคะ <laughs> ผู้หญิงผู้หญิงผู้ดีผู้ดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยค่ะ สวยนะคะเนาะเดี๋ยวนาคจะให้ดูด้านในนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูข้างในนะคะเพื่อนๆพี่ อ๋อด้านในมีสายด้วยนะคะ อันนี้คือหิ้วได้สะพายได้นะคะเพื่อนๆพี่ ด้านในนะคะ เดี๋ยวนะนาคให้ดู 1 2 3ด้านในจะมี3ช่องแล้วก็1ซิปเล็กนะคะ3ช่อง1ซิปเล็กนะคะเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยค่ะ เนาะ นี่ค่ะแต่สวยนะคะนาคบอกไว้ก่อนนะคะคือว่า ไม่รู้นะนาคคิดว่าสวยอ่ะ คือแบบผู้หญิงผู้หญิงผู้ดีผู้ดีนะคะเนาะ <laughs> คือน่าใช้มากๆนะคะ สายถ้าเราไม่สะพายนะคะก็คือเก็บได้ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆพี่นะคะ ประมาณนี้เลย มันเป็นอะไรที่แบบว่าสวยนะคะเนาะ ประมาณนี้นะคะเนาะนี่ อันนี้จะมีสีแดงสีชมพูแล้วก็สีเหลืองนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ ประมาณนี้ นาคไม่ได้มีโต๊ะวางนะคะเนาะนาคไม่ได้ขนโต๊ะออกมาด้วยเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ อันนี้สีชมพู อันนี้สีเหลือง แล้วก็อันนี้คือจะเป็นแดงนะคะอันนี้คือจะเป็นแดง มันเป็นรูปทรงที่แบบว่า ดูดีนะคะเพื่อนๆพี่มันเป็นรูปทรงที่แบบดูดีนะคะ แล้วก็ทางร้านนาคนะคะก็คือเน้นราคานะคะ <laughs> ราคาจะไม่แพงมากแล้วก็คือลูกค้าซื้อได้น่าขายง่าย ซื้อมาขายไปนะคะก็คือที่ร้านนาคก็คือจะไม่ได้เน้นราคาอะไรเยอะแยะ ก็บวกด้วย ที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะก็คือ นาคก็จะขายแบบง่ายๆนะคะเนาะก็คือไม่อะไรเยอะแยะนะคะก็คือได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็คือปล่อยไปนะคะเนาะเนี่ยค่ะประมาณนี้นะคะ อันนี้ชมพู อันนี้จะเป็นแดงนะคะแล้วก็อันนี้ จะเป็นสีเหลืองนะคะอันนี้จะเป็นสีเหลืองแล้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะเพื่อนๆพี่อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะเนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะเนี่ย เป็นสินค้าที่น่าใช้นะคะเพื่อนๆพี่เป็นสินค้าที่น่าใช้ แล้วก็เป็นสินค้าที่แบบว่า ขายง่ายๆนะคะเนาะ น่าคิดว่าใครๆเห็นก็ต้องอยากซื้อนะคะเพราะว่าคือเขาสวยนะคะ หาอะไรคะ กระถางอะไรคะพี่ มันมีแต่เป็นทรงยาวๆค่ะ โอ้ไม่มีค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็เดี๋ยว นาคจะติดราคาไว้ใต้คลิปนะคะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะ นาคก็ มาสวัสดีเช้าของวันอังคารนะคะเนาะมาสวัสดีเช้าของวันอังคาร เดี๋ยวนาคจะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวนาคหาที่วางแป๊บนึงนะคะ คือ ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยใช่นาคคิดว่าเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวนาคจะให้ช่างเขาทำโต๊ะประมาณพอดีนาคยืนนะคะเนาะเดี๋ยวรอก่อนนะคะเนาะเพราะว่า คือนาคทำงานคนเดียวนะคะ มันก็ ประมาณนี้แหละเนาะ ก็ไม่ค่อยจะพร้อมนะคะเนาะ แต่ก็อยากเอาสินค้านะคะที่นาคมีอยู่แล้วก็อยู่ที่ร้านนาคก็คือมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะคะ ถ้าสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เพื่อนๆพี่ถ้าโทรมาอาจจะ คือนาคอาจจะไม่ได้รับนะคะเนาะเพราะว่า ถ้านาคไม่ได้ คือนาคจะชอบวางโทรศัพท์แต่ใช่เพราะว่าบางทีลูกค้าโทรมานาคอาจจะไม่ได้รับนะคะคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ เพื่อจะง่าย ง่ายนะคะเพื่อนๆพี่ๆเนาะนาคก็ฝากเพจนะคะ ฝากเพจ ในเพจนะคะ ในเพจแล้วก็ในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านเหมือนกันนะคะเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปกดติดตามได้เลยนะคะเนาะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เอาสีแดงให้ดูเลย ดูแบบชัดๆนะคะเพื่อนๆพี่นะคะ จะได้ดูแบบชัดๆเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาค เนี่ยค่ะเพื่อนๆพี่ก็ประมาณนี้นะคะ มันจะมืดไปหรือเปล่านาคไม่แน่ใจนะคะ จะมืดไปหรือเปล่านาคก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ